เอาละ เอาละ มีรอบอ่ะ เหงื่อท่วมแล้วเนาะเองเนาะ ออมสินออกกำลังกายจนเหงื่อท่วม ดีมากเลยครับ โอ้ กว้าง กว้างมาก ออกกำลังกายดีมากเลยอะ สวยด้วยนะ เล่นโรลเลอร์เบลดเลย ตรงนี้ลมทะเลแรงดีมาก นี่สองสาวไปไหนอะ โอ้ ไปเร็วขนาดนั้นเลยเนาะ อากาศดีไหมแม่ อยู่ได้ไหมสัก 3 วันที่นี่ ก็ชอบมากเลย สวัสดีครับทุกคน PHAN channel คือเก่าครับผม เจอกันนะครับ คลิปออกกำลังกายตอนแลงนะครับเนาะ ก่อนกลับบ้านนอน ก่อนกลับบ้านนะครับ โอ้ ทุกคน บรรยากาศดีมากเลย แม่มานั่งก่อน บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เจอกันนะครับ ตอนเย็นๆ มันพากันเดินมาจากเกาะลอยนะครับ เดินมาจากเกาะลอย ข้างหลังก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ สวนออกกำลังกาย ดีมากๆ เลย ลมทะเลเนาะ พัดเนาะ บึ้ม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 เนาะ เย็น แล้วก็วิ่งออกกำลังกาย ดีมากเลยครับ วิ่งออกกำลังกาย เป็นโรลเลอร์เบลด เป็นนี่ได้ สเก็ตบอร์ด ไปละ พระอาทิตย์ใกล้จะตก มันตกดินเด้นี่ตกทะเลเด้นี่ทางนี้ <laughs> พระอาทิตย์ตกทะเลครับผมใกล้จะตกแล้ว ได้เหงื่อย้อนอยู่เลยครับพี่น้อง นี่ขนาดบ่ได้แล่นนำเขานะครับย่างอย่างเดียว เดินอย่างเดียวก็ดีแหละ เพราะมันกว้างมากเลยนะ
Nice.
ว่ามาออกกำลังกายไกลแท้มือนี่กัน อยู่ถึงสระแก้วนะครับ มาออกกำลังกายอยู่ศรีราชานี่พี่น้องเอ้ยบัดใด ได้เหงื่อแล้วครับเสือเปียกโซกเลยครับ ข้างหลังพี่น้องเอ้ย เดินอย่างเดียวนะครับบ่ได้แล่นคือเพิ่นถ้าแล่นคือเพิ่นก็ยังสิเปียกเบิดโตแล้วนี่ นะครับก็มาออกกำลังกายกันนะครับ อ้าวนี่สามสาวนั่น พากันยางมาก่อนมันเป็นเบิร์ดแม็กแล้วมั้ง เป็นไงบ้างสามสาว พากันเดินหรือวิ่งทำไมเร็วขนาดนี้
ทั้งวิ่งทั้งเดิน
ทั้งวิ่งทั้งเดิน โอ้ ได้เหงื่อย่างออมสิน ได้เหงื่อแล้วสิ รอบสวนสาธารณะ
ไปย่างของเล่นเด็กมา
หืม
ไปย่างของเล่นเด็กมา
อะไร
สวนสนุกตรงนั้น
หืม
ไปย่างเด็กเล่นเอา
พากันเมื่อยสุดแล้ว
พร้อมวิ่งมายัง
พากันมาออกกำลังกายอยู่ศรีราชา
อยู่ที่นี่มันน่าสนุกไง เห็นไหม
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ตื่นหน้าตื่น
เดินลัดไปนี่ดีกว่ามั้ง
เขามีเวทีแล้วเตรียมพร้อมแล้วนี่ ลำโพงมาแล้วลำโพงมาแล้ว อะไรนะแอโรบิก เต้นเวทีแอโรบิก dance แอโรบิกออกกำลังกายเทศบาลศรีราชานะครับเดี๋ยวแรงๆคนสิมาเต้นกันนะครับ เดินมาจนรอบสวนสาธารณะแล้วนะครับ ย่างจนเมื่อยอะพี่น้อง ว่ามันธรรมดาเลย ได้เหงื่อได้ขนาดย่าง ขนาดแค่เดิน พี่เอนะครับ เข้าไปแล้วเข้าไปทับข้ามแล้วจะเข้าไปเต้นแล้วป่ะ แล้วจะไปเต้นแล้ว <laughs> เออ ทักทายนะครับ ว่าไง 4 ทุ่ม
40 บาทต่อวัน
อ๋อ คือมาร่วมกิจกรรมมาเหรอ มาร่วมกิจกรรมคนละ 40 บาท
คนละ 40 บาทต่อวัน
อ๋อ ทางนั้นครับผม เดี๋ยวไปหาพื้นที่ไปขยับรถก่อนนะครับ เพราะว่ารถเฮาอยู่เกาะลอยเลยนะครับ รถอยู่เกาะลอยเลย ตอนพันเดินมานะครับ เดินมาสะพานลอยน้ำนะครับ เป็นสะพานฝั่งนี้นะครับ สะพานลอยน้ำนะครับ เดินมาที่สะพานลอยน้ำนะครับ แต่ตอนกลับ พันจะกลับสะพานปูนนะครับ รถนี่เขาเบียดจังใด มีทางให้คนเดินนะครับ เดี๋ยวพันไปดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันเต็มหรือบ่ ปิดหัวปิดท้ายหรือเปล่านะพี่น้องเอ้ย แม่ย่านางเขาอยู่นี่ เยี่ยมยโส อยู่นี่ครับ อยู่นี่ จอดกลางเกาะลอยเลยครับ ก็จะได้ลาอำเภอศรีราชาไปนะครับ ก็ติดตามไปเที่ยวนำกันกับพันนะครับ พันสิพาไปทางใดเนี่ยเนาะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอศรีราชานะครับ เกาะลอยนะครับ พาขึ้นมาเกาะลอยแล้วนะครับ ครับทุกคน ออกกำลังกายจนเมื่อยแล้วนะครับผม พันออกไปเอารถนะครับ ออกไปเอารถอยู่เกาะลอยนะครับ วิ่งสองรอบพี่น้องเอ้ย ประมาณจัก 5 กิโล 6 กิโลได้อยู่ดอก แล่นวนอยู่หน้าเกาะลอยนะครับ หาหม่องจอดบ่ได้นะครับผม ขาวแดงก็จอดบ่ได้ หาขาวดำก็บ่ได้ เดินมาจอดอยู่ไกลอยู่ครับ เดี๋ยวเดินกลับขึ้นไปไปรับกระปุกออมสินทีมงานกันครับผม ทางโน้นเขาพากันเต้นแอโรบิกนะฮะ ออกกำลังกายนะครับแอโรบิกนะครับ ว่าจะไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่ได้ โอเคครับเดี๋ยวไปรับ สาวๆกัน อยู่นี่ก็เป็นสวนสาธารณะคือกันนะครับฝั่งนี้ก็ได้เฮ็ดใหญ่ดี สมัย30ปีกว่ากว่าพุ่นล่ะพี่น้องบ่บุญบาปดอก30กว่าปีพุ่นล่ะ ท่านก็เดินมานี่นะครับตอนกลางคืน แนวร้านอาหารปิด4 ทุ่มเนาะตอนกลางคืนก็พากันเดินนะครับ คือเฒ่าแก่เพิ่นก็มีรถจักรยานให้กับพากันปั่นมาเล่นกอร้อยประจำนะครับ แต่กอร้อยก็โอ้โหผิดหูผิดตาครับเฮ็ดงามอยู่ดอก เฮ็ดงามอยู่ หอนาฬิกานะครับ วงแหวนหอนาฬิกานะครับ ตอนนี้ประมาณกี่ทุ่มแล้ว อ้าวนาฬิกาคือบ่ตรงว่ะ นาฬิกาบ่ตรงกัน นะครับ เสียงเขาเจ้าเปิดเพลงกันตึมๆอยู่นี่นะครับ บอกว่าให้เขามาทางนี้เขาสิมาทางไหนเนาะ ใส่ละสาวๆ พุ่นเขาเต้นแอโรบิกอยู่พุ่นนะครับ ข้ามก่อนครับ อ๋ออยู่นี่ ไม่ได้ไปเต้นกับเขาหรือ ได้ไปเต้นกับเขาไหมนี่ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านนะครับลาทุกคนนะครับ ด้วยแอโรบิกแดนซ์แล้วก็ ทะเลยามค่ำคืนนะครับที่ศรีราชานะครับ อันนี้สะพาน ที่สร้างใหม่นะครับสะพานลอยน้ำนะสะพานพลาสติก และ ตรงนั้นคือเกาะลอยนะครับ โอ้ชัดเลยเล็ก มีลิงนะครับตรงนี้มีลิงนะครับ
กอดอยู่
ลิงเกาะลอยครับ
สนุกมาก สนุกเลยได้ออกกำลังกาย
สนุกมากเหรอแล้วพรุ่งนี้คุยกับป้ายังว่าเขาจะพาไปไหน
พรุ่งนี้เหรอ
เออ พรุ่งนี้จะพาไปไหน
เขาบอกว่าจะพาไปสวนสัตว์น้ำ
ไปสัตว์น้ำไอ้สวน อะไรนะ
อควาเรียม
อ๋ออควาเรียม
อควา <laughs> แต่หนูเคยเห็นว่าเราขับผ่านด้วยนะ
อควาเรียม เหรอ
เออมันชื่อ
ที่เขียนอควาเรียมใช่ไหม
อควาเรียมอันอะไรนะอควาเรียม Underwater World อะไรสักอย่างใช่ไง หนูเห็นตอนแรกเห็นแค่ข้างหน้านึกว่ามันจะเล็กๆไงพอเห็นปลาตรงนี้
เออ เออ เดี๋ยวถ้างั้นก็พรุ่งนี้ก็เจอกันเด้อครับเด้อเจอกันอยู่อควาเรียมเลยครับเด้อ
อย่า
เนาะ
เห็นจังว่า
โรลเลอร์เบลดครับนี่สนามเด็กเล่นตัวนี่
อุ๊ยอยากเล่นน่ะ
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าภายในสวน
ฝากคุณปรับ500อ่ะ
ฝืนปรับ500นะจ๊ะ นั่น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 มีไฟ
น่าเล่นนะแต่ตอนนี้แค่สเก็ตบอร์ดก็ยังเล่นไม่ได้เลย
18:53โอเคครับลากันไปเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม ต้องเดินทางกลับไปบ้านอีกนะครับบ้าน หมายถึงอยู่ชลบุรีนะครับ แต่อยู่ชลบุรีจริงๆนะครับอยู่ <laughs> ใกล้แยกเฉลิมไทยนั่นแหละครับผมเดี๋ยว ต้องกลับบ้านก่อนนะครับ พากันออกมาออกกำลังกายอยู่สวนสาธารณะนะครับ แล้วก็พาพี่น้องแวะ นะครับก็ไปขอร้อยน้ำนะครับผม ครับ เดี๋ยวพาเด็กหน่อยเปิดหูเปิดตาน้ำช่วง ปิดเทอมด้วย
ใช่ปิดเทอม
ช่วง ศาสตร์เขมรน้ำครับผมสายส่งออก ปิด1 อาทิตย์ครับผม
อืม
ครับ อ้าวถึงรถเราแล้วมั้ง
แล้วนี่ไง
ถึงแล้วโอเคครับลากันไปเลยครับผมสวัสดีครั
ชี้ดูอยู่ สวัสดีค่ะ
บ